ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาทำอาหารมื้อเย็นทานนะครับคุณอ้อจะทำเมนูอะไรครับ
ตำกุ้ง
โอ้ยของหากินยากครับตำกุ้งหรือว่าป่นกุ้งนี่เองรอน้ำต้มอ่ะหรือเอาแบบนี้
เอาแบบแห้ง
โอ้ป่นแบบแห้งนะครับพี่น้องเสียดายไม่มีกบประกอบต้องหากบประกอบมาซื้อมาปลูกแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสูตรฟ้าแดงน้ำปลาร้าปรุงสุกเลยครับพี่น้องนี่โอ้ยหอนเอาขนาดพี่น้องเลยขุดดินหักกะยาครับผมนั่นนะผงนัวบ่
ผงนัวตาอะไรก็ได้
ยี่ห้อยังกระแสเบิด
ปลานิดนึง
ปลานิดนึงนะครับกุ้งบ้านเฮามันจืดครับมันกุ้งเค็ม
คน
มะนาวบีบไหมมะนาวได้ยัง
เดี๋ยวมะนาวทีหลังชิม
ซิม
แบบนี้เลยนะพอดีละ
มะนาวด้วยครับผม
เผ็ดนิดนึง
จะได้หอมเผ็ดดีแล้วครับจะต้องไม่ได้คาวนะครับโอ้โหเค็ดไม่รับรับไม่เค็ดขาดบ่ได้อาหารอีสานบ้านเฮากับบักนาวนี่ครับผมบีบครับบีบบีบโอเคเอาเฮียงรับผสมก่อนต้นแห้งเต้โอ้คันบ่ใหญ่มันแห้งก็ได้น้ำต้มปลาในหม้อของเราก็ต้มปลานะครับต้มปลานิลต้มปลานิลนะครับเดี๋ยวเรา
โอเคเสร็จแล้ว
ตักอันนี้ออกหน่อย
เดี๋ยว
อันนี้ฟองอากาศมาดูหน้าตาจะเป็นจังใดเป็นตาจำบ่อุ้ยครับครับเดี๋ยวเราจะไปกินกันอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าร้อนมากๆข้างล่างนี่เพิ่งอาบน้ำมานี่ยังไม่เช็ดตัวเลยเหงื่อเต็มเลยละเอาทัพพีมาครับเราจะอันนี้เป็นต้มปลานิลตัวเขื่องนะครับซื้อมาจากตลาดตำบลหนองสังอำเภอนาแกนครพนมซึ่งหมู่บ้านเราเมื่อก่อนก็ขึ้นกับตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผมไปดูเนื้อปลาเลยครับน่ากินไหมปลานิลจากธรรมชาติชาวบ้านไปตกมาคนนะขายให้เราตัวละ40 บาทเอามาดูเนื้อครับยังไม่สุกนะยังไม่เปื่อยรอสักหน่อย
เปื่อยแล้วเนี่ยหลุดออกจากกันเลยนะ
โอ้โหนี่ครับเนื้อปลานิลตัวเขื่องตัวประมาณ4 ขีดครับประมาณครึ่งโลต้มปลานิลป่นปลาป่นกุ้งครับวันนี้เมนูของเราเป็นจังใดจืดถูกต้องครับการทำอาหารต้องจืดไว้ก่อนครับเค็มเมื่อไหร่ก็ลำบากเติมน้ำอย่างเดียวครับ สำหรับ
นี่เลย
2-3 คลิปหลังนี้ก็จะเป็นคลิปที่ wangkham family แอดมิน wangkham family ถอดเสื้อตลอดนะครับเพราะมันร้อนมากๆเลยเพื่อนๆต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ไม่สุภาพนะ
ผงนัว
เอาแบบบ้านๆผงนัวก็ใส่ ผักกินกับเขาก็ มักทั่วนี่บ่
เหี่ยว
ทั่วมันเหี่ยวแล้วเอาไปตำ ผลไม้เราก็มะม่วงกำลังจะสุก สุกแล้วบ่โอ้สุกแล้วนี่ดิ น้ำดอกไม้ด้วยครับได้ผลไม้เรา จากต้นครับจากต้น ส่วนอันเนี้ยต้องบ่มสักหน่อยนะครับ มหาชนกของเรานี่นะครับ นี่เก็บมาแล้ว2 ลูกนะครับมาบ่ม ส่วนนี้สุกแล้วครับน้ำดอกไม้ เป็นผลไม้ของเราวันนี้นะครับ น้ำดอกไม้สุกลูกนี้สุกตัวนี้ยังแข็งอยู่ ตัวนี้ก็พอได้ครับโอเคอยู่ เดี๋ยวรอต้มปลาเสร็จก็จะเป็น ของเราแล้วครับ นี่ไอ้น้อง ปรุงรสเอาบีบมะนาวเอาต้มปลาอะไร แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวจะไปรอข้างบนนะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆครับกับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้น้องพึกมีอะไรบ้าง
แม่
ข้าว
มีป่นกุ้ง
มี ป่นกุ้งแล้วก็
คั่วกุ้ง
กุ้ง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 แล้วก็ อันนี้ขนกุ้งใส่กบ
ป่นกุ้ง
แล้วนี้ปลา
ต้มปลานะครับต้มปลานิล
ตบเกย
โอ้ ไปลุยกันเลยครับผม
โอเค
เมนูบ้านๆ อีสานของเรา
แม่นี่หนูกินได้แล้วไหม
พริกเดี๋ยวมาทาง
กินได้
หนูกินไปแล้วอ่ะมันไม่เผ็ด
กินได้
อร่อย
ข้าวนะปั้นดีๆลูกปั้นดีๆค่ะ
นี่ครับ ขัวกุ้งพี่น้องขัวกุ้งแบบบ้านๆครับ โรยด้วยต้นหอมเนาะ แซ่บๆเหมือนเดิม
นี่ผักกาด
กินผักด้วยลูกเราไม่ได้กินผักมาหลายวันแล้ว
ผักด้วยลูก น้องพึ่งทานผักกาดด้วย ถ้ามีประโยชน์เราได้วิตามิน อะไรลูกกินเลย ส่วนคุณแม่ก็ กินเหมือนกันนะครับผม ผักกาด <laughs> ป่นกุ้งนะครับ
อร่อย
วิธีกินกุ้งที่ถูกวิธี
ทำไง
วางกุ้งไว้ตรงข้าว
โอ้กุ้งน้อยไปลูกเอาเยอะเยอะหน่อย
แล้วก็ห่อกุ้งไว้แล้วก็ปิดท้ายด้วยกุ้ง
ก็เออ
เอาโปรตีนใส่เยอะๆหน่อย มันคาร์โบไฮเดรตเยอะไปลูก
แม่หัวมัน
ใส่เลย แค่ให้มันละเอียด
งั้นหนูมีวิธี
เป็นไงเดี๋ยวพ่อจะลองป่นกุ้งก่อนนะ
นะลองเลย
เนี่ย กาดนะครับกับป่นกุ้ง เราไม่ได้ป่นดิบนะครับ ทำสุกครับ โอเค
อ่ะพ่อดูนี่ แล้วก็จิ้มอันนี้
เผ็ดจัดจ้านดี ไม่ต้องกัดพริกด้วย
อร่อย
เอาละครับ กุ้งฝอยบ้านเฮาพี่น้อง
ถ้ามันเหลือก็เอาไปกินเล่นได้
พึ่งก็ต้อง ดูครับลูกผมกินกุ้งครับ เอาหัวออกครับกุ้งฝอย <laughs> เปลืองขนาด
เคี้ยวไม่ได้
นี่มันกุ้งเต้น
ต้มปลานิลครับ โอ้นี่เนื้อบ้านๆครับเนื้อแน่นครับ
แม่เนี่ยอะไรเหรอ
อร่อย
อะไร
ตัว
ทำไม
ถั่วฝักยาว
ไม่เอาไปตำอะมันจะได้อร่อย
มันมีข้าวสาร
หอมมากต้มปลานิลหอม
เดี๋ยวเราชิมก่อน
ปลาสดๆครับซื้อจากตลาดหนองสังมา
อร่อย พ่อ หนูไม่เคยกินถั่วฝักยาวหนูกินครั้งแรกมันก็อร่อยนะ
กินในกะเพราไง
หนูเคยกินถั่วฝักยาวแค่ในตำ ส้มตำ
เคยกิน
น้ำตอนสุดท้ายหนูไม่กินดำ
ป่นกุ้ง นะ
คือจะบอกให้เราเคย
หนูกินถั่ว ดำตัวดำ
จริงจะเคยอะไรไม่รู้
อร่อย
เคยอะไร อ่าหนูจะเอาตรงเนื้อตรงนี้แต่หนูได้เนื้ออันนี้
ขอผักกาดหน่อย เหรอ ผักกาด ขาว
มันเนื้ออะไร
ต้มปลา
ต้มปลา แม่ อยู่ดีๆกุ้งก็มาติด
ปลาพันปี
ฮะ
เนื้อหนึบหนับ
ไฟส่องสว่างเราติดตั้งแต่หัววัน
แม่ ข้าวหนูจะหมดแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมกินเยอะๆเออ
ขัวกุ้งครับ ไอ้น้อง
ไม่อร่อยบอกเรา
กุ้งที่บ้านไปสอน ตอนเป็นเด็กได้กินคั่วกุ้งเนี่ยสุดยอดลูก
ของอร่อย มากินดีๆหนูพี่
ใส่ข้าวสิ
แซ่บหลาย
แม่ทำไมพี่พีไม่ใส่ข้าว เอามาจากไหนน่ะ
มาครับเพื่อนๆครับมากินด้วยกันเลยครับด้วยของแซ่บเลยครับ
ของเรา
กินได้หมด
หัวกุ้งอันนี้ป่นกุ้งครับ
ของอะไร ทำไมไม่ซื้อกุ้งตัวใหญ่
วันนี้เรากินบนบ้านนะมันร้อนมาก
อันนี้ 50สูงสุดแล้ว50ไป
นะครับมัน
กุ้งใหญ่
หนีจากห้องแอร์ไม่ได้เลยต้องเปิดแอร์ครับ
กุ้งแม่น้ำ
ร้อนมาก
อิ่มซะแล้ว กินข้าวไปแค่ไม่กี่คำ
ป่นกุ้งในรายการเราป่นกุ้ง
พ่อ
ครับผม
หนู
อะไร
หนูเหมือนเห็นตรงกล้องตรงนี้
ไม่ลูก
ถ้ากดตรงนี้มันจะสลับไหม
สลับครับ
ไหนลองกดดูหรือว่ามันหยุดชั่วคราว
สลับครับ
อ๋ออันนี้มันถ่าย เฉย
อืม
เขาเรียกกินหนู
มันหยุดชั่วคราวมันก็ถ่าย
ๆไม่อันนี้เนี่ยพอ
มาครับอร่อยเลยครับผม
ค่ะ
โอ้ อร่อย
ยาวๆแบบไม่ต้องตัดแค่กด stop แล้วก็หันกล้องไปใหม่อ่ะพ่อแบบนี้อ่ะพ่อ
นะ
น่าจะดี
เดี๋ยวลองต้มปลาอีกครั้งหนึ่งครับ อร่อยครับต้มปลานิล โอ้ ดึงย่างมาพ่อหน่อย
ว่าเนื้อนุ่มมาก ปลานิลปกติไม่เห็นเนื้อนุ่มขนาดนี้เลย
เนื้อแน่นไม่ใช่เนื้อนุ่ม
เนี่ยลูก
แต่อันนี้มัน
มันเป็นปลาบ้านมัน
แต่อันนี้มันนุ่มนะ ฮะปลาที่พวกเราเลี้ยงเหรอ
ในปลา จากธรรมชาติถ้าปลาในที่เขาเลี้ยงมันจะเรียวๆนะ
หาอาหารจากใจหนูเลย ใช่ไหม
อืม
อร่อย
อร่อย แต่คำใหญ่ๆเนอะ
ฮะ
แต่คำใหญ่
ก็แม่รู้สิคำใหญ่ๆกุ้งติด
ๆกินเลยกุ้งตัวหน่อยก็
หนูไม่กินหัว
กินเลยเคี้ยวให้ละเอียดเลย อ่ะ
มันมีตา
เคี้ยวตามเลยเหมือนพ่อเนี่ย ตัวเล็กกินยังเลยเคี้ยวให้เลย
ย่างไปเพิ่งกินเข้าไปเลย มันก็อร่อยเหมือนกันแหละ
อืม ต้มปลากิน นี่มากินอีกแล้ว ฮะ
กินไม่หมดเลย
แล้วลูก
ตัวผ่าดูนะ
กินเลยครับ เป็นไง
ถ้าตัวมันเล็กหนูจะกินได้
เพราะเรากินตัวใหญ่
เดี๋ยวหนูจะลองกินตัวใหญ่ครั้งแรกโดยกินทั้งหัว
ลองดูลูก
นี่เลย
อันตัวนี้ความจริงตัวมันเล็กแต่หัวมันใหญ่
นี่อืม
เนี่ยพ่อดู
ลองดู ไง
หนูเคี้ยวหัวหลังก่อนแรกเลย
ได้ลูกได้
ตีมันสายไฟ
ตอนแรกหนูจะเคี้ยวตัวก่อนนะ
อืม
แต่ฟันหนูเคี้ยวหัวก่อน
เหรอกินเนื้อปลาเลยลูก
ฮะ
เดี๋ยวแม่พ่อเอาเนื้อปลานิลให้
โอ้โหก้างล้วนๆพ่อ
ไม่มี
เนี่ย
นะแล้วก็หนูก็ออกก่อน
ก้างล้วนๆ
เอากล้างมาออก
จากที่หนูก็จับมา
สันหลังมันกลางสันหลัง นี่หนูลองดูดีๆก่อนนะลูกอย่าเพิ่งกิน
หนูกินอะไรออก
ว่า
ผสมกุ้งเข้าไป
เอาก้างออกก่อน
ไม่มีก้างตรงนี้ ไม่มีก้าง ไม่มีก้าง มีแต่กุ้ง พ่อ ข้าวมาหน่อยสิ
เอาลงเอาติดข้าวไปเลย
นี่แม่ดูนี่หนูห่อแบบนี้ แล้วหนูก็จะ วางบนข้าวเล็กๆให้มันกลายแล้วก็เอาตรงนี้มาแปะให้มันกลายเป็นอย่างนี้ อร่อย
ตอนพ่อเป็นเด็กได้กินคั่วกุ้งกับส้มตำนี่ก็สุดยอดแล้ว
ใช่หนูก็ว่างั้นแหละหนูชอบกินส้มตำ
มันไม่มีลูก
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมี
กุ้ง หายากแล้ว มีแต่กุ้งใหญ่กุ้งเขาเลี้ยง
มีแต่กุ้งอันใหญ่ใช่ไหมกุ้งแบบกุ้งทะเล
ใช่กุ้งน้ำจืดน้ำก่อย ป่นกุ้ง
พรุ่งนี้ถ้าไม่หายพาไปโรงพยาบาลนะ
หายไปไหน
ปวดท้อง ปวดท้องน้อย
โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family นะครับ แซ่บอีหลีอีหลอครับอาหารอีสานของแซ่บอีสานบ้านเฮา <laughs> แซ่บอีหลีอีหลอ
อีหลีอีหรอ
ป่นกุ้งคั่วกุ้งต้มปลานิลครับผม
อีหลีอีหรอ
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับว่าจะมีอะไรมากินหรือจะพาไปเที่ยวไหนหรือจะมีกิจกรรมอะไรดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยครับขอบคุณครับ